ถ้า Anthony Hopkins จะคว้ารางวัลออสการ์ตัวที่สองในชีวิตของเขา ผมจะไม่แปลกใจเลยครับ ถ้าเกิดเขาได้รับมันจากภาพยนตร์เรื่อง The Father สามารถทำให้ผู้ชมรับรู้เรื่องราวต่างๆ ผ่านมุมมองของผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมได้อย่างชัดเจน การออกแบบงานสร้างที่ยอดเยี่ยม การนำเสนอความเจ็บปวดของตัวละคร ผสมรวมกับการตัดต่ออันยอดเยี่ยมลงตัว ทำให้ The Father เป็นภาพยนตร์ดราม่าที่มีลีลาการเล่าเรื่องที่เด็ดขาดมาก Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Father เรื่องราวของแอนโทนีชายชราผู้ป่วยเป็นโรคความจำเสื่อม และต้องทรมานกับความทรงจำที่เลือนหายไปอย่างช้าๆ แอน ลูกสาวของเขาจึงต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาแอนโทนีก่อนที่เขาจะลืมทุกอย่างแม้กระทั่งลูกสาวของตัวเอง The Father เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งครับที่เข้าฉายในฐานะผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์ในปีนี้นะครับ โดยตัวหนังได้รับการเสนอเข้าชิงถึง หก สาขา ได้แก่ การออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยม การตัดต่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยม นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม และเป็นอีกหนึ่งผู้เข้าชิงรางวัลใหญ่อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอีกด้วยครับ ซึ่งหลังจากรับชมจบแล้วนะครับ ผมเองถึงกับต้องปรบมือให้ในความยอดเยี่ยม และก็อยากจะชวนผู้ฟังทุกท่านให้ไปรับชมภาพยนตร์เรื่อง The Father กันจริงๆครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Father หยิบเอาเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์มาแล้วหลายต่อหลายเรื่องนะครับ อย่างชายชราที่ต้องเผชิญกับภาวะสมองเสื่อม พร้อมทั้งบอกเล่าความสัมพันธ์ของตัวละครหลักกับคนรอบตัวให้ได้เห็นในช่วงวาระสำคัญของชีวิตนะครับ แต่แม้ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่เห็นได้บ่อยครั้งนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ The Father แตกต่างและก็โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดก็คือ วิธีการเล่าเรื่องครับ โดย The Father เลือกจะพาผู้ชมไปพบกับเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านสายตาของแอนโทนีชายชราผู้กำลังจะสูญเสียความทรงจำทั้งหมดของเขาครับ เริ่มต้นด้วยการนำเสนอไทม์ไลน์ที่สับสนของเรื่องราวนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่ปะติดปะต่อ ตัวละครที่มีรูปร่างและก็ลักษณะเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา สภาพแวดล้อมภายในฉากก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด คำพูดของตัวละครก็วกไปวนมา ถามเรื่องหนึ่งก็ตอบอีกเรื่องหนึ่ง อีกทั้งภาพยนตร์ยังเต็มไปด้วยชุดข้อมูลต่างๆครับ ที่ไม่สามารถบอกได้เลยครับว่า สิ่งใดที่เราเห็นบนจอนั้นเป็นเรื่องจริงบ้างกันแน่ ซึ่งวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้นะครับ แม้จะชวนให้ผู้ชมสับสนแล้วก็จับต้นชนปลายไม่ถูก แต่สิ่งที่แลกมานั้นคุ้มค่ามากๆครับ เพราะว่า The Father สามารถทำให้ผู้ชมรับรู้เรื่องราวต่างๆ ผ่านมุมมองของผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมได้อย่างชัดเจน และยังสามารถบอกเล่าถึงความทรมานสับสนของแอนโทนีชายชราผู้ต้องทนทุกข์จากความทรงจำที่พร่าเลือนขึ้นทุกวินาที จนภาพทุกอย่างในหัวของเขานั้นปะปนกันจนจัดระเบียบไม่ได้เลยครับ แม้ว่าเส้นเรื่องหลักของภาพยนตร์จะตีแผ่ความสับสนที่เกิดขึ้นผ่านความคิดของแอนโทนีนะครับแต่ The Father ก็มีเส้นเรื่องรองที่ใช้เพื่อบอกเล่าความจริงที่เกิดขึ้นในเรื่องผ่านตัวละครอย่างแอนลูกสาวของแอนโทนีที่พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือพ่อของเธอในเวลาที่ยากลำบากนะครับ ซึ่งเส้นเรื่องนี้ก็บอกเล่าอีกหนึ่งมุมมองที่ตัวละครต้องเผชิญครับกับการเป็นคนใกล้ชิดที่ต้องรับมือกับความเครียดความอึดอัดในการรับมือกับผู้ป่วยซึ่งเป็นคนใกล้ตัวเนื่องจากแอนโทนีเองนั้นไม่ยอมรับนะครับว่าตัวเองป่วยบวกกับอาการของโรคที่ทำให้เขามีอารมณ์แปรปรวนอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งตัวหนังก็กล้าพอครับที่จะเล่าถึงก้นบึ้งความรู้สึกที่แอนต้องแบกรับเอาไว้นอกจากนี้แอนยังต้องพบเจอกับความจริงที่เจ็บปวดใจครับเมื่อเธอนั้นรู้ดีครับว่าวันหนึ่งพ่อของเธอจะไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับตัวเธอเหลืออยู่อีกต่อไป โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในห้องแฟลตเพียงห้องเดียวตลอดทั้งเรื่องนะครับและก็มีตัวละครหลักอยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้นแต่ด้วยการออกแบบงานสร้างที่ยอดเยี่ยมที่เปลี่ยนให้แฟลตแห่งนี้กลายเป็นพื้นที่แห่งความสับสนครับโดยมีสภาพแวดล้อมมันทับซ้อนกันระหว่างแฟลตของแอนโทนีและอพาร์ตเมนต์ของลูกสาวอย่างแอนก่อนที่ภาพยนตร์จะตั้งคำถามสำคัญให้กับผู้ชมครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในสถานที่ทั้งสองแห่งนี้จริงหรือไม่และด้วยจังหวะการเล่าเรื่องที่คมคายผสมรวมกับการตัดต่ออันยอดเยี่ยมลงตัวทำให้ The Father เป็นภาพยนตร์ดราม่าที่มีลีลาการเล่าเรื่องที่เด็ดขาดมากและก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยเกาะติดกับสถานการณ์ไปได้ตลอดทั้งเรื่องจึงไม่แปลกเลยครับที่ตัวหนังได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัลการตัดต่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและการออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์ในปีนี้ครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Father ได้มอบมวยคู่เอกทางการแสดงให้กับผู้ชมครับโดยการนำเอาสองนักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์มาประชันบทบาทกันบนจอภาพยนตร์ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่านักแสดงทั้งคู่นั้นก็ได้มอบการแสดงที่ยอดเยี่ยมกว่าผลงานที่เขาได้รับรางวัลด้วยซ้ำไปครับ Anthony Hopkins ซึ่งเคยได้รับรางวัลออสการ์จากภาพยนตร์เรื่อง The Silence of the Lambs ก็ได้มอบการแสดงที่ลุ่มลึกและก็ชวนมองอยู่ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะความหลากหลายทางอารมณ์ที่ถูกส่งผ่านสายตาของเขาที่บางครั้งก็ดูอบอุ่นบางครั้งก็เต็มไปด้วยความน่ากลัวและบางครั้งก็น่าสงสารจนต้องเสียน้ำตาครับ ดังนั้นถ้า Anthony Hopkins จะคว้ารางวัลออสการ์ตัวที่สองในชีวิตของเขาผมจะไม่แปลกใจเลยครับถ้าเกิดเขาได้รับมันจากภาพยนตร์เรื่อง The Father ทางฝั่งหญิงนั้น Olivia Colman ก็มีดีกรีเป็นนักแสดงรางวัลออสการ์เช่นเดียวกันจากภาพยนตร์เรื่อง The Favourite นะครับซึ่งใน The Father แม้จะมาในบทบาทสมทบแต่เธอก็ได้เติมเต็มความสมบูรณ์แบบของภาพยนตร์ด้วยการแสดงอันน่าจดจำในทุกนาทีของเธอครับ โดยรวมแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง The Father เป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับที่ผมชอบในทุกแง่มุมไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่าเรื่องที่เฉียบขาดการนำเสนอความเจ็บปวดของตัวละครการตัดต่อที่ยอดเยี่ยมและการแสดงอันทรงพลังครับสุดท้ายนี้ผมจึงอยากเชิญชวนผู้ฟังทุกท่านให้ไปลองพิสูจน์ความยอดเยี่ยมของภาพยนตร์เรื่อง The Father ด้วยสายตาของตัวคุณเองครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Father ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการสูญเสียตัวตนของตัวเราเอง ภาพยนตร์อย่าง The Father ทำให้ผู้ชมได้มองเห็นสัจธรรมในชีวิตพร้อมทั้งแฝงมุมมองทางปรัชญาลงไปได้อย่างคมคายครับกับการถ่ายทอดเรื่องราวของตัวละครอย่างแอนโทนีชายวัยชราที่กำลังจะสูญเสียความทรงจำทุกอย่างในชีวิตไปครับ ระหว่างที่รับชมเนี่ยผมเองก็รู้สึกได้ถึงคำถามที่ตัวหนังได้มอบให้ครับว่า ถ้าวันหนึ่งแอนโทนีเกิดจำอะไรไม่ได้เลยในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกต่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตความรักที่มีต่อครอบครัวตัวตนของตัวเองหรือไม่รู้แม้กระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ยแต่แอนโทนียังคงมีร่างกายที่แข็งแรงเป็นปกติทุกอย่างแอนโทนีจะยังเป็นแอนโทนีคนเดิมอยู่หรือไม่ครับ นอกจากนี้นะครับตัวหนังยังเน้นย้ำประเด็นดังกล่าวให้เจ็บปวดมากขึ้นด้วยการใส่สัญลักษณ์อย่างนาฬิกาข้อมือของแอนโทนีเข้ามาในเรื่องครับ โดยนาฬิกาข้อมือของเขานั้นเป็นตัวแทนของเวลาในชีวิตของแอนโทนีที่ถูกตีความผ่านหลากหลายสถานการณ์ในเรื่องครับระหว่างเรื่องนะครับผู้ชมจะได้เห็นแอนโทนีเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับนาฬิกาของเขาอยู่แทบจะตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นการที่แอนโทนีมักจะทำนาฬิกาข้อมือหายอยู่บ่อยครั้งครับจากอาการหลงลืมของเขาแสดงถึงเวลาที่ค่อยๆหล่นหายไปจากชีวิตแอนโทนีคล้ายกับการนับถอยหลังสู่ภาวะสูญสิ้นตัวตนของเขาครับ หรือการที่แอนโทนีมักจะเอานาฬิกาไปซ่อนเพราะว่ากลัวคนอื่นมาขโมยมันไปก็สะท้อนถึงความอ่อนไหวทางอารมณ์และความห่วงแหนที่ตัวเขามีต่อเวลาอันน้อยนิดที่เหลืออยู่นั่นเองครับ และหนึ่งในฉากที่สะเทือนใจที่สุดในภาพยนตร์ก็คือฉากที่แอนโทนีพยายามถามถึงนาฬิกาข้อมือที่พอลสามีของแอนสวมใส่อยู่พร้อมทั้งพยายามจะขอสัมผัสมันสักครั้งในชีวิตนะครับ โดยฉากนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความหวาดกลัวที่จะสูญเสียตัวตนของแอนโทนีและความต้องการที่จะครอบครองเวลาในชีวิตเพิ่มขึ้นเพราะเวลาของเขากำลังจะหมดลงนั่นเองครับ แต่สิ่งที่แอนโทนีลืมคิดไปก็คือเวลาเป็นสิ่งที่มอบให้กันไม่ได้ในขณะที่พอลก็หวงแหนเวลาของตัวเองจนลืมคิดไปครับว่าแอนโทนีกำลังจะสูญเสียทุกอย่างไปในไม่ช้าฉากนี้จึงเป็นฉากที่เรียบง่ายแต่กลับทรงพลังทางความรู้สึกเป็นอย่างมากครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่อง The Father นำเสนอให้กับผู้ชมได้รับรู้ก็คือการสูญเสียเป็นสิ่งที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงและมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญในสักวันหนึ่งครับ โดยความทรงจำอันพร่าเลือนของแอนโทนีทำให้เขาไม่สามารถจำได้ว่าในอดีตนั้นเขาเคยเป็นใครมาก่อนบางครั้งเขาคิดว่าตัวเองเป็นวิศวกรแต่ในบางเวลาเขากลับคิดว่าตัวเองเป็นจิตรกรหรือบางครั้งก็คิดว่าตัวเองเป็นนักเต้นแท็บครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับมนุษย์ทุกคนก็จะมุ่งหน้าสู่ความว่างเปล่าในบั้นปลายชีวิตทั้งสิ้น ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวก็ยิ่งสะท้อนให้ผู้ชมได้รับรู้ครับว่าสิ่งที่โหดร้ายที่สุดสำหรับมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่การทรมานทางร่างกายแต่อย่างใดครับแต่เป็นการสูญเสียความเป็นตัวตนของตัวเราเองทั้งทางกายภาพและทางจิตวิญญาณจนเราไม่อาจรู้จักตัวเองได้อีกต่อไป และเมื่อทุกเหตุการณ์ของภาพยนตร์ถูกถ่ายทอดผ่านประโยคที่เรียบง่ายของแอนโทนีที่ยืนยันหนักแน่นโดยตลอดทั้งเรื่องครับว่าเขาไม่เป็นอะไรและทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องเป็นเรื่องปกติก็ยิ่งทำให้เรื่องราวใน The Father เจ็บปวดมากขึ้นเป็นทวีคูณครับ ในส่วนของคะแนนในด้านต่างๆของภาพยนตร์เรื่อง The Father นะครับบทภาพยนตร์ขอให้ไว้ที่ เก้า คะแนนครับ บทภาพยนตร์ของหนังนั้นยอดเยี่ยมมากๆนะครับกับการตั้งคำถามให้กับผู้ชมและก็ตัวละครอยู่ตลอดเวลาครับว่ามีอะไรในหนังที่เกิดขึ้นจริงบ้างและบางคำถามก็ไม่ได้ถูกตอบอย่างชัดเจนด้วยซ้ำครับว่าตกลงมันเกิดขึ้นจริงหรือไม่แต่แม้มันจะไม่เคลียร์นะครับแต่มันเป็นความไม่เคลียร์ที่ส่งผลดีกับหนังเป็นอย่างมากครับนอกจากนี้หนังยังซื่อสัตย์กับตัวละครมากพอครับกับการกล้าจะบอกผู้ชมครับว่าแอนรู้สึกยังไงกับสถานการณ์แบบนี้และแอนโทนีต้องเจ็บปวดขนาดไหนกับอาการป่วยของเขาโดยรวมแล้วต้องถือว่าบทภาพยนตร์นั้นยอดเยี่ยมจริงๆครับ ในส่วนของงานสร้างนั้นผมขอให้ไว้ที่ แปด คะแนนครับ งาน production design ของหนังนั้นยอดเยี่ยมมากๆนะครับถึงขนาดที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ไม่ชมก็คงจะไม่ได้แหละครับใครที่ไปรับชมภาพยนตร์เรื่อง The Father นะครับลองสังเกตฉากต่างๆดูดีๆครับมันจะมีรายละเอียดต่างๆที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาและหลอกเราอยู่ตลอดเวลาครับว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหนกันแน่บวกกับงานออกแบบมุมกล้องแล้วก็การตัดต่อที่สอดรับกันได้แบบพอดิบพอดีเนี่ยทำให้การเล่าเรื่องของมันมีพลังมากขึ้นครับ ในส่วนของนักแสดงนั้นผมขอให้ไว้ที่ เก้า คะแนนเลยครับอย่างที่บอกไปเลยครับว่าการได้ดูนักแสดงทั้งสองคนนี้เนี่ยเหมือนดูมวยคู่เอกครับทั้ง Anthony Hopkins และก็ Olivia Colman สุดยอดมากๆในทุกมิตินะครับนอกจากนี้นักแสดงสมทบท่านอื่นๆของเรื่องก็ยังทำได้ดีมากๆเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งครับที่บอกได้เลยครับว่านักแสดงทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แบบมากๆครับ ข้อคิดที่ได้ขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ ประเด็นที่ได้สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างทำให้เรารู้สึกปงกับชีวิตอยู่เหมือนกันนะครับกับการถ่ายทอดภาพอันทรมานในช่วงบั้นปลายของมนุษย์และการตั้งคำถามถึงการสูญเสียความเป็นตัวตนในมนุษย์ทุกคนซึ่งมันก็สามารถให้แง่คิดอะไรกับเราได้เก็บไปต่อยอดได้เยอะมากๆครับ ส่วนสุดท้ายก็คือความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ หลายๆท่านคงสงสัยนะครับว่าทำไมหนังดราม่าชิงออสการ์เนี่ยผมถึงให้ความสนุกถึง เจ็ด คะแนนแต่ผมบอกเลยครับว่าถึงจะเป็นหนังดราม่าแต่ The Father มีลีลาการเล่าเรื่องที่สนุกมากๆนะครับกับการสร้างความสับสนและก็ไม่ชัดเจนให้กับเรื่องราวทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันน่าติดตามอยู่ตลอดทั้งเรื่องครับและด้วยความที่มันน่าติดตามตลอดทั้งเรื่องเนี่ยผมจึงสนุกกับการดู The Father มากๆครับ จากคะแนนทั้งห้าส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง The Father ได้รับคะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ แปด คะแนนครับ และนี่ก็คือ Filmment Review สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Father นะครับ แนะนำครับแนะนำให้ไปรับชมกันนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆนะครับ ต้องขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับ ต้องฝากผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ และตอนนี้ Filmment มีกลุ่มแล้วนะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ สามารถกดค้นหาในฟังก์ชัน Open Chat และก็พิมพ์คำว่า Filmment และกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือหากใครทำไม่เป็นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Filmment Podcast.